ท่านผู้ชมคะพามาติดตามโครงการดีๆค่ะ ทาง PEA และบริษัท ECU Shop One จำกัดนะคะ ก็ได้ร่วมลงนาม MOU เป็นโครงการความร่วมมือเพื่อการศึกษาวิจัยเทคโนโลยี Smart Grid และการบริหารจัดการเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการเพื่อที่จะสนับสนุนด้านเทคนิค วิศวกรรม และการบริหารพลังงานสะอาด แล้วก็ศึกษาแนวทางเพื่อดำเนินธุรกิจร่วมกันค่ะ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงเรื่องของการแบ่งปันความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็มีการส่งเสริมการพัฒนาความร่วมมือในด้านต่างๆ เราไปติดตามจากรายงานพิเศษที่นี่ค่ะ
นายภาณุมาศ ลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายพลพจน์ วรรณภิญโญชีพ กรรมการผู้จัดการ บริษัท ECU Shop 1 จำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการความร่วมมือเพื่อการศึกษาวิจัยเทคโนโลยี Smart Grid และการบริหารจัดการเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า ณ อาคาร LED สำนักงานใหญ่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำหรับโครงการความร่วมมือดังกล่าว เป็นโครงการเพื่อสนับสนุนด้านเทคนิค วิศวกรรม การบริหารพลังงานสะอาด และศึกษาแนวทางเพื่อดำเนินธุรกิจร่วมกัน รวมถึงการแบ่งปันความรู้ ความเชี่ยวชาญ และส่งเสริมพัฒนาความร่วมมือในด้านต่างๆ อาทิ ด้านการศึกษา พัฒนาเทคโนโลยีพลังงาน ด้านโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ด้านการจัดการพลังงาน ด้านพลังงานสะอาด หรือการสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด รวมทั้งระบบเทคโนโลยีต่างๆ ด้านการศึกษาและการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ด้านการศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจ การอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า ครอบคลุมทั้งตู้อัดประจุที่สถานีให้บริการอัดประจุ Charging Station เครื่องอัดประจุที่บ้านอาศัย Wall Charge และด้านธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับไฟฟ้า อาทิ การดัดแปลงเป็นยานยนต์ไฟฟ้า การตรวจสภาพยานยนต์ไฟฟ้า การศึกษาและการเข้าร่วมธุรกิจกัน ในรูปแบบ Green Tech Startup รองรับ Green Tech Fund ที่ PEA จะดำเนินการในอนาคต